วันนี้พาเด็กๆมาดูปลา ฉลามที่
Sea Life
Sea Life Bangkok นะครับพอดีเราซื้อบัตรรายปีเอาไว้
Bangkok
ก็เลยพามาคุ้มเลย แต่ว่าเป็นบัตรรายปีแบบวันธรรมดาเนาะตอนนั้นมาซื้อมาเท่าไหร่นะคะบัตรรายปีจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเนาะเดี๋ยวขึ้นราคาไปให้เผื่อนะครับเผื่อใครที่อยากจะมาดูในวันธรรมดาแล้วแบบว่าเข้าได้ไม่จำกัด
จำไม่ได้
ไปเราเดินลงไปที่ Sea Life Bangkok กันครับ ถ้าใครมีบัตรรายปีอยู่แล้วเนาะอยู่ใน wallet เนาะก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวเข้าไปได้เลยนะครับ โซนแรกก็เข้ามาเจอกับโซนน้องปลาที่อยู่ในตู้กระจกเลยนะครับคือที่จัด lighting จัดพวกแสงดีมากนี่แล้วก็เด็กๆชอบมากนะครับเล่นแสงที่อยู่ใน Sea Life เนี่ยชอบไม่ชอบดูจากการเต้นได้ ที่เด็กชอบมากก็คือ lighting ที่เป็นตัวแมงกะพรุนนะครับเด็กๆชอบมากที่นี่เขาทำเป็นห้องแสงนะครับที่ให้แบบว่าเป็นลาย ลวดลายแมงกะพรุนเนาะให้เด็กๆมาลองดูชีวิตใต้ทะเลแบบ เป็นแสงดูเด็กๆชอบมากวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็ถ้ามายืนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรคะนู่นมี shark อยู่ข้างใต้ด้วยเห็นไหม มีฉลามอยู่ข้างใต้ด้วยเห็นไหม ไปเร็วไปดูเร็ว ข้างล่างก็จะมี เป็นกระจกนะครับเป็นพี่ปลา ว่ายผ่านตลอดเวลาคือถ้าใครอยากดูจากมุมสูงอ่ะก็ดูที่ห้องนี้ได้เลย นี่ก็มีอุโมงค์นะครับเด็กๆก็ชอบมาโซนนี้มากมามุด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 เข้าไป เป็นอุโมงค์ที่มีที่ปลาอยู่ข้างบน มุดได้ทั้งวัน คือถ้าใครอยากพาลูกๆมาดูพี่ปลาฉลามแล้วก็ดูโลกใต้ทะเลนะวันธรรมดาเนี่ยเหมาะสุดๆเลยคนน้อยมากแล้วก็ตรงนี้ครับโซนเพนกวินรอบที่แล้วมา โซนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับตอนนี้โซนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สามารถให้เด็กๆมาดูเพนกวินได้น่ารักเชียว เพนกวินอยู่ไหนคะ อีกกิจกรรมที่อยากเล่นด้วยก็คือนั่งเรือนะครับ นั่งเรือชมฉลาม คือนั่งเรือชมฉลามอ่ะคืออยากเล่นบ้าง แต่ว่าเด็กๆยังไม่ถึง2ขวบ ก็เลยยังร่วมกิจกรรมไม่ได้ยังซื้อตั๋วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอเกิน2ขวบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกิจกรรม แล้วก็ไปล่องดูพี่ฉลามกัน โซนต่อไปครับ โซนนี้มีได้ยินเสียงไหมมีน้ำตกด้วย ไหนน้ำตกอยู่ไหน น้ำตกอยู่ไหนคะ Waterfall ใช่ไหม Waterfall คือนอกจากมีโลกใต้ทะเลแล้วเขายังจำลองแบบพวกป่าดิบชื้นอะไรพวกนี้มาด้วยนะ สังเกตว่ามีพี่กบด้วยนะเนี่ยเขามีพี่กบให้ดูด้วย ให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตที่หลากหลายนะครับ ไม่ได้มีแค่โลกใต้ทะเลหรือว่ามีพี่ปลาอย่างเดียว แล้วก็โซนนี้มีพี่เต่าให้ดูด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมมีพี่เต่าด้วย พี่เต่าเขาหลับอยู่หรือเปล่านะ
เต่าเขาหลับอยู่หรือเปล่า
นี่ก็อยู่ที่โซนปลาทองนะครับ คือปลาทองที่นี่สวยมาก เด็กๆชอบมากโซนนี้ คือไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวแล้วก็เยอะด้วยนะปลาทองที่เนี่ย ไหนพี่ปลาทองอยู่ไหน คือมาที่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ผมพยายามจะปล่อยให้เด็กๆได้ วิ่งเอง แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับพื้นที่ต่างๆเองนะครับ จะไม่พยายามอุ้ม เขาจะได้เรียนรู้ในการเดินในการดูโซนต่างๆด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเองดีที่สุด ปล่อยให้เดินได้ครึ่งทาง ตอนนี้หมดแรงแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้วใช่ไหม ดูหน้ามู่เลย แต่อยากดูอีกใช่ไหม ไปดูอะไรคะ ไปดูพี่ฉลามยัง ดูเจอพี่ฉลามหรือยัง เจอหรือยัง ยังไม่เจอใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าพี่ฉลามวันนี้จะออกมากี่ตัวเนาะ ล้างมือเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวจะไปจับปลาดาว เดี๋ยวเราจะมาจับปลาดาวกันนะครับ จับปลาดาวนี่ต้องล้างมือก่อนนะครับ โซนนี้ให้จับปลาดาวได้ ก็จะลองจับปลา
ใช้หนึ่งนิ้วจับเบาๆได้ค่ะ อันนี้ชื่อว่าดาวหมอนเลยเดี๋ยวดูว่านิ่มเหมือนกันหรือเปล่า ระวังแขนเสื้อนะ
ลองจับปลาดาวดูนะ เฮ้ย ลองจับดูก่อนไหม ค่อยๆจับพี่เขาก่อน คืออย่างเงี้ยดีมากเลยนะครับ คือได้เรียนรู้แบบ สัมผัสของจริง เด็กๆจะได้ไม่กลัวเนาะ แต่ว่าคนนี้กลัว ไม่กล้าจับหรอ จับได้ไหม ไม่ชอบหรอคะ จับพี่เขาได้ไหม ไม่ชอบเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันครับ โซนต่อไปที่เราจะไปดูก็คือโซนเพนกวินนะครับ จริงๆแล้วเขามีโชว์ด้วยนะ แต่ว่ามาในตอนช่วงที่โชว์จบไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ดูโชว์เพนกวิน แต่ว่ามานั่งดูเฉยๆเขาก็น่ารักดีนะ ไฮไลท์ที่สำคัญของตรงนี้นะครับก็คือตู้ปลายักษ์นะครับ เด็กๆชอบมาก คืออยู่ได้ยาวๆเลยอะไหนพี่ปลาอยู่ไหนพี่ปลาอยู่ไหนคะ เห็นไหมว่าใหญ่มากเป็นตู้ปลาที่ใหญ่มาก แล้วก็เด็กๆชอบมากตรงนี้ คือระหว่างทางเขาก็จะมีตู้กดน้ำตู้กดขนมหรือว่าเป็นจุดบริการอาหารให้ตลอดนะ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าใครเหนื่อย ใครอยากทานอะไรก็แวะซื้อได้นะครับ พักดื่มน้ำกันก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่าเดินมาครึ่งทางเหนื่อยแล้ว แล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับคือ Sea Life ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลา คือถ้าใครพาเด็กๆมาเนี่ยคือสามารถดูได้เต็มที่เลยพี่เขาแบบว่ายแบบใจเย็นมากเนี่ยดูข้างหลังเห็นไหมว่ายใจเย็นมาก แล้วก็มาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะครับ คือโซนฉลามที่ก่อนจะออกเนาะคือถ้าใครอยากมานั่งชิลๆนะครับ ดูฉลามว่ายไปว่ายมา นั่งแบบชิลๆแล้วดูสบายๆนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกใครอยากจะมา Sea Life Bangkok นะ แต่ถ้ามาบ่อยๆ บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือว่าอยากมาเที่ยววันธรรมดานะเขามีบัตรรายปีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้นะว่าราคารายปีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เอาจริงๆอ่ะซื้อรายปีแล้วมาสัก 4-5 ครั้งก็คุ้มแล้วบอกเลย เพราะว่าเด็กๆมาไม่เคยเบื่อเนาะสนุกมากมีกิจกรรมเยอะเลยนะครับ ไปวันนี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย